Hokkaido Inu เตรียมระดมทุนนะครับถึง สิบ ล้านที่จะสร้างแพลตฟอร์ม DeFi ที่เป็นของตัวเอง และเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วน คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์ของ Hokkaido Inu Hokkaido Inu นะครับ เตรียมระดมทุน เนื่องจากเขาเนี่ยจะพัฒนาจากเหรียญมีม ที่เคยมีประวัติการปั่นนะครับ เละเทะเลย ณเดือนธันวาคมนะครับ ราคาของ Hokkaido Inu เนี่ยจากที่ผมคุยกับสมาชิกเนี่ยนะครับ น่าจะเพิ่มเป็น แปดพันเปอร์เซ็นต์ ในเพียงแค่ค่ำคืนเดียวเท่านั้นนะครับ Hokkaido Inu นะครับ ตอนนี้ราคาของมันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว หนึ่งห้าห้าแปดแปดสี่ ดอลลาร์ เอาละนะครับ มันเคยมีการทำราคาขึ้นมา แปดพันเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ จากที่ผมคุยกับสมาชิก ซึ่งราคาดั้งเดิมหรือราคาที่มันต่ำที่สุดเนี่ยคือ ศูนย์จุดหนึ่งหก ตัวที่สองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก ตัวที่สอง ดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับ เราก็เห็นว่ามันเติบโตอย่างรวดเร็วเลย แต่ปัญหาคือการเติบโตของรวดเร็วของเหรียญมีมพวกนี้นะครับ มันก็พอเวลาเติบโตมันเติบโตทีเดียวนะครับ แล้วมันก็ดูไร้มูลค่าทันที เพราะมันเป็นการปัด ฉะนั้นวันนี้ทางทีมงานนะครับของ Hokkaido Finance เนี่ย เขาได้เดินจัดแจงนะครับ ที่จะสร้างแพลตฟอร์ม DeFi เป็นของตัวเอง ทำแบบเดียวคล้ายๆกับชินจานะครับ คือมีการเชื่อมระหว่าง อี ที เอช บี เอส ซี เอช อี ซี โอ นะครับ ในการทำแพลตฟอร์มที่เป็น DeFi ของตัวเองนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการรวบรวมเหรียญใน chain น่าจะเป็นพวก อี ที เอช นะครับ บี เอส ซี แล้วก็ เอช อี ซี โอ ด้วยนะครับ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับ คือการ swap เหรียญในนั้นนะครับ แล้วจะมีแพลตฟอร์มพวก เอ็น เอฟ ที แล้วก็มีเรื่องของดอกเบี้ยหรือรางวัลนะครับ เป็นแพลตฟอร์มในนั้นเลย เอาแหละนะครับ Hokkaido Finance ตอนนี้ทำงานร่วมกับ Lawrence Hostin นะครับ ผู้ร่วมก่อตั้ง ซี อี โอ ของ Travelocity นะครับ ยักษ์ใหญ่ด้าน e-commerce นะครับ เปิดระดมทุนรอบนี้ที่เขาชื่อเรียกเรียกว่า Series A นะครับ ยักษ์ใหญ่ด้าน e-commerce นะครับ ก็จะรวบรวมทั้งหมดประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว เพื่อให้เหรียญมีมตัวนี้มี utility ที่น่าสนใจนะครับ และจะมีการพัฒนา DeFi เป็นแพลตฟอร์ม สองจุดศูนย์ ซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับ เขาคาดว่าน่าจะเสร็จภายในสิ้นปี สอง หกห้า นะครับ เป็นโครงการที่ ที่เขาจะขยายใหญ่เลย แต่ผมว่าชินจาเนี่ยแซงก่อนนะครับ แซงก่อนนะ เพราะว่าชินจาเนี่ยมีการทำ Dojo Swap แล้วจะเสร็จแล้วอะนะครับ เหลือแต่แพลตฟอร์มของ บี เอส ซี ซึ่งจะจะเสร็จในต้นเดือนหน้า แล้วจะพอไป วี สอง อ่ะ มันจะทำไอ้เรื่องของ Wallet แล้วก็ Blockchain นะครับ พัฒนา Blockchain ของตัวเองให้มันเสถียรมากขึ้น เพื่อจะทำให้ Wallet น่ะที่เป็น พี ทู อี เนี่ย ไปเชื่อมกับตัวของ Metaverse แต่ Hokkaido Inu นะครับ เพิ่งระดมทุนได้ และจะสร้างเสร็จภายในปีนี้ ฉะนั้นถามว่าส่วนตัวผมเหรียญนี้น่าเล่นไหม ผมต้องตอบเลยครับว่าไม่เท่าไหร่นะครับ คิดว่าน่าราคาน่าจะไม่พัฒนาไปเท่าไหร่นะ เนื่องจากแพลตฟอร์ม DeFi เหรียญมีมตัวอื่นอย่าง Baby Doge นะครับ Baby Doge อ่าอย่าง Floki ไซตามะนะครับ Kishu รวมถึงชิโนบิหรือชินจาเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลแล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิดวัดตัวต่อตัวเลยชิโนบิหรือชินจา ไม่มีทางสู้ได้นะครับ บอกว่าจะทำข้าม chain นี่นะครับสาม chain แต่ชิโนบิทำก่อนแล้วอะและแถมมีบล็อกเชนของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเทียบคุณภาพและปริมาณห่างชั้นกันนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดมีการพัฒนาแพลตฟอร์ม DeFi ของตัวเองให้ดีขึ้น เพราะเชื่อว่าปลายปี สองห้าหกห้า เนี่ย จะได้รับเทคโนโลยีที่เป็น Ethereum สองจุดศูนย์ มามากพอสมควร และจะทำให้ DeFi ของ Hokkaido Inu นะครับ Finance เนี่ย หรือ DeFi ตัวเนี้ย มันจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น เอาแหละนะครับ เราก็มีการเปรียบเทียบประมาณนี้นะครับว่าคุณจะควรจัดพอร์ตในการลงทุนใน Hokkaido Inu หรือไม่ สัก สิบ ดอลลาร์ ถ้านับตั้งแต่ศูนย์สองตัวเนี้ย สิบ ดอลลาร์พอแล้วนะครับ แล้วค่อยๆดูเรื่องของโปรเจกต์ในการอัปเดตต่อไป ว่า Hokkaido Inu เนี่ยจะมี DeFi เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ย มันจะไปได้ไกลขนาดไหน มันจะมีอะไรที่แตกต่างจากชิโนบิหรือชินจาหรือเปล่า เอาเปรียบเทียบตรงนี้เลยตรงชิโนบิเนี่ย ถ้าโจทย์มาออกมาไม่ดี คุณทิ้งไว้ สิบ ดอลลาร์พอ แล้วพอโปรเจกต์มามันน่าจะมีรายใหญ่นะครับ เข้ามาปั่น อันนั้นเราว่ากันอีกที โอเคนะครับ ฉะนั้นถ้าเต็มสิบผมให้แค่หนึ่งนะ เปรียบเทียบกับเหรียญตัวเล็กๆที่ถ้าเกิดคุณไปใช้เวลากับชิโนบิหรือชินจาผมว่าคุณใช้เวลาถูกดีกว่านะ กับเหรียญที่ราคาถูกแล้วโปรเจกต์ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย ดีไม่ดีชิโนบิดีกว่าด้วย นะครับ ก็แต่ว่าสำหรับใครที่ถือ Hokkaido Inu แบบผมตั้งแต่ต้นตั้งแต่ ศูนย์ สิบเอ็ด ตัวเนี่ย แนะนำเลยนะครับว่าควรจะถือควรจะถือต่ออย่าเพิ่งขายทิ้ง หรืออาจจะตัดไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเติมเข้าไปอีกสักนิดหน่อยเพื่อจะทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณขยายใหญ่ขึ้น ถ้าเกิดมันมีการพัฒนาหรืออัปเกรด DeFi สองจุดศูนย์ ของเขา เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ เรามีกลุ่ม Hokkaido Inu นะ รู้สึกว่ามีนะครับ ก็สนใจทักเข้ามาที่เพจก็ได้ และเรามีเหรียญต้นน้ำตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet เป็นเหรียญที่ค้ำประกันโดยชิบะ ฉะนั้นราคาจะใกล้เคียงกันเลย แล้วอุปทานใกล้เคียงแต่ว่ามีการเผาที่มากกว่าเท่านั้นเอง อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ลองตัดสินใจนะครับที่จะลงทุน แต่อย่าลืม ถ้าเกิดคุณจะลงทุนอะไร คุณต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ ผมขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ ก็เราหวังว่า Hokkaido Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน